สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกคนค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญที่รับซื้อเข้ามาอีกแล้วนะคะค่ะ มาลุ้นเหรียญกันค่ะทุกคนว่าโอ้ขออภัยค่ะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ กล่องยังไม่ทิ้งค่ะ เก็บไว้ก่อน โอ้โห เหรียญ1 บาท หงส์ เหรียญนี้ที่ไม่รับซื้อแล้วนะคะ1 บาทเรือหงส์แลกเท่าหน้าเหรียญเนี่ยค่ะ มาทั้งสิ้น176 เหรียญก็คือ176 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เท่าหน้าเหรียญค่ะ ป้านาถึงได้บอกทุกคนนะว่าเหรียญนี้นะคะ ถ้าใครไม่รีบใช้เงินหรือ เก็บได้นะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าไม่มีราคาบวกค่ะ ได้เท่าหน้าเหรียญเลยนะคะ เพราะป้านาเอามาป้านาขายไม่ได้นะคะ เสียดายเนาะ เมื่อก่อนป้านาเคยรับ2 บาทก็เคย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยป้านารับบาท50 สตางค์หรือ6 สลึงนะคะ บาท50หรือ6 สลึง ก็ณปัจจุบันนี้ค้างอยู่ที่ป้านานี่เยอะมาก เพราะรับมาในราคานั้นก็ยังขายต่อไม่ได้ อย่างเหรียญ1 บาทเรือหงส์นะคะ ที่เขาเล่นกันปกติแบบนี้เขาไม่ได้เล่นไม่ได้รับซื้อที่เหรียญที่ไม่ปกติคือเหรียญตรงเนี้ยค่ะเขาจะมีติ่งงอกออกมาตรงนี้ หลายคนคงจะเคยเห็นในเพจ หลาย ๆ เพจที่เขาทำ คลิป เกี่ยวกับ1 บาทเรือหงส์อะนะเขาจะมีติ่งห้อยออกมาตรงเนี่ยตรงหงอนเนี่ยตรงเดือยเขาเรียกหงอนเนาะตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ติ่งห้อยออกมาเขาก็เล่นกันหลักพันนะคะ อันนี้เขาทำไมถึงบุบ ไม่เป็นไรเพราะยังไงป้านาก็ไปแลกคืนกรม นะคะ1 บาทเรือหงส์เขาก็จะมีช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาว ไม่ได้รับซื้อทั้งสองช่อฟ้าแหละนะ แล้วก็จะมีเนี่ยอันนี้1 บาทวัด1 บาทหลังวัดนะคะพศที่ระบุที่เหรียญคือ2525ค่ะ เหรียญที่เขาเล่นกันนะคะ ก็2525นี่แหละ แต่เขาจะมีความพิเศษคือพระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กนะคะ ไม่ใช่ปกตินะคะ อย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ปกติ ถ้าพระเศียรเล็กนะเขาจะเล็กกว่านี้เยอะมาก จะเล็กเท่ากับเหรียญ1 บาทวันอาหารโลกนะคะ เท่านั้นเลย ด้านหลังจะเหมือนกันแบบนี้ ปี2525เช่นกัน เหมือนกันเลย ต่างกันตรงที่ พระเศียรจะเล็ก ถ้าเป็นแบบเนี้ยค่ะ ปกติ เพราะหลายคนนะเข้าใจผิดเยอะมากเลยว่าเหรียญที่เขามีอยู่ที่เขาถืออยู่ในมือน่ะ เป็นพระเศียรเล็ก เพราะนั้นก็หลายคนที่ติดต่อมาเขาบอกเขามีเหรียญ1 บาทหลังวัดพระเศียรเล็ก เขาติดต่อมาจะขายป้านาถก็บอกให้ดูให้แน่ใจก่อนมาแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลา เขาบอกเขามั่นใจว่าของเขา พระเศียรเล็ก1,000,000%ป้านาถบอกของคุณมีเหรียญ1 บาทวัดเยอะไหมเขาบอกมีอยู่เหรียญเดียวและเป็นพระเศียรเล็กป้านาถบอกเป็นไปไม่ได้ที่มีเหรียญเดียวและพระเศียรเล็กเพราะบางคนเนี่ยอย่างเงี้ยมีมาเป็นพันเหรียญยังหาไม่ได้เลยสักเหรียญหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะอย่าเข้าใจผิดกันนะคะ1 บาทหลังวัดพระเศียรเล็ก เล็กจริงๆนะคะไม่ใช่แบบนี้แบบนี้ถือว่าเป็นปกติค่ะ นะคะแล้วก็มาดูเหรียญอื่นกันต่อ1 บาทเรือหงส์ แยกออกมาก่อนไม่ต้องเทออกจากถุงนะ จะได้ไม่เลอะเทอะเนาะมาดูอันอื่น อันนี้ก็1 บาท หลังวัดหลังหงส์เหมือนกันอันนั้นคือหลังวัดปนไปกับหงส์อันนี้วัดล้วนๆนะคะ1 บาทหลังวัดมาทั้งสิ้น36มั้ง36หรือ56น่าจะ36อ๋อ56 2 3 4โอเคนะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแบบนี้ค่ะคือปกตินะคะ1 บาทหลังวัดปกติค่ะไม่ใช่พระเศียรเล็กอะที่มีเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะปกตินะคะปกติค่ะ พระเศียรเล็กนี่เขาจะเล็กมากนะคะ ดูให้เข้าใจนะคะเพราะป้านาถไม่อยากให้มีการเข้าใจผิด จะเสียเวลาด้วยเสียความรู้สึกด้วยค่ะ เหรียญ1 บาทก็จะมี1 บาทวัด1 บาทหงส์ไม่รับซื้อนะคะแลกเท่าหน้าเหรียญแล้วก็จะมี1 บาท ตราแผ่นดิน2505ค่ะ1 บาทกาญจนาไหนๆก็พูดถึงเหรียญไม่รับซื้อนะคะแล้วก็มาคุยกัน เอ๊ะเขาซีลตรงไหนเนาะ เขาเอาออกตรงไหนอะ แพ็คมาสวยจังเลยอ๋อตรงนี้เอง ค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญกาญจนานะคะไม่ได้รับซื้อไม่รับซื้อทุกชนิดราคาเลยนะคะ5 บาท10 บาท20 บาทก็ไม่รับนะคะอันนี้1 บาทกาญจนาส่งมาก็แลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะไม่รับซื้อไม่ต้องส่งมาหรอกค่ะ นำไปใช้จ่ายได้ปกติเลย นะคะ1 บาทกาญจนาเหรียญกาญจนาทุกเหรียญนะคะไปใช้จ่ายซื้อของได้ปกติ ไม่ต้องส่งนะคะ ส่งมาแล้วเปลืองค่าส่งนะคะหนัก ค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องส่งค่ะ1 บาทกาญจนาไม่รับซื้อนะคะแลกเท่าหน้าเหรียญ แล้วก็มี1 บาท หงส์อันนี้รับ1 บาท วัดไม่รับอันนี้1 บาทครุฑ เหรียญ1 บาทครุฑ ปี2517เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดเหรียญ1 บาทครุฑรับซื้อเหรียญละ15 บาทค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะครุฑบาท17เราจะเรียกกันเนาะครุฑบาท17หรือเหรียญ1 บาทครุฑพ.ศ. 2517ค่ะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดนะคะเหรียญครุฑ บาทพ.ศ. 2517รับซื้อเหรียญละ15 บาทถุงเขาอยู่ไหนเอาใส่ถุงเก่าก่อนจะได้ไม่ปนมั่วนะคะจะได้ทำงานง่ายๆโอเค แล้วก็มาต่อเหรียญ1 บาท ค่ะ ต่อด้วยเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2500มา45 เหรียญ1เหรียญทุกเหรียญเขาจะมีความพิเศษแต่ละรุ่นเนาะ ความพิเศษของเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะคะค่ะแต่ละรุ่นแต่ละแบบเขาก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน2505ที่เป็นเหรียญพิเศษก็คือ พระเศียร กลับนะคะก็จะมีราคาระดับหนึ่งและอีกเหรียญหนึ่งที่มีแน่นอนเลยนะคะชฎาตรงยอยักษ์ ชฎาแหลมตรงนี้ค่ะ ชฎาแหลมยอดแหลมของชฎาตรงนี้ตรงกับยอยักษ์เนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะไม่อยู่ตรงกลางจะมาตรงกับยอยักษ์เลยค่ะอันนั้นราคาหลายหมื่นบาทหลายหมื่นจริงๆค่ะอันนั้นป้านาเคยซื้อขายกันแล้วเคยมีแล้วไม่ใช่มีเก็บนะคะเคยขายเคยผ่านมือค่ะพูดง่ายๆคำจำกัดความไม่ถูกค่ะจำกัดความก็คือเคยผ่านมือมาแล้ว นะคะ1 บาท 1 บาทตราแผ่นดินถ้าจะมีพศเขาจะมีพศ2500นะคะ2500อันนั้นก็ไปได้รับซื้อ15 บาทและมี2493ด้วยนะ2493ก็ราคาก็หลายหมื่นหลายหมื่นถึงแสนเหมือนกันเหมือนกับที่ว่าเหรียญที่ชฎาตรงยอยักษ์นั่นก็หลายหมื่นหลักแสนนะค่ะ ประมาณนั้นเลยหลักหมื่นหลักแสน ถ้าเป็นปกติแบบนี้รับซื้อเหรียญละ3 บาทค่ะ เหรียญ1 บาท1 บาทป้านาจะสรุปนะคะ1 บาทเหรียญใหญ่แบบนี้ก็จะมีนะคะเหรียญแรกก็คือ 2,500 2500นะคะรับซื้อเหรียญละ15 บาท1 บาทตราแผ่นดิน2500รับซื้อเหรียญละ15 บาท นะคะเหรียญใหญ่แล้วก็1 บาท00แล้วก็มา1 บาท252 252 2520 2505ค่ะเหรียญนี้2505รับซื้อ3 บาทต่อจาก05ก็เป็น17 17เหรียญครุฑนะคะ1 บาทครุฑบาท17เนี่ยค่ะครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ15 บาท ต่อจากครุฑบาท17ก็จะเป็น17แล้วก็มา20เหรียญนี้เลยนะคะพศ2520เป็นเหรียญเรือหงส์ค่ะ1 บาทเรือหงส์พศ2520ไม่รับซื้อนะคะแลกได้10 บาทเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นไม่รับซื้อนะคะรับแลกเท่าหน้าเหรียญค่ะ แล้วก็มา2525อันนี้ค่ะ1 บาทหลังวัด2525อันนี้ก็ไม่รับซื้อนะคะแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นค่ะไม่ซื้อค่ะแลกได้1 บาทเท่าหน้าเหรียญนะคะกาญจนาไม่รับซื้อค่ะแลกได้1 บาทเท่าหน้าเหรียญนะคะ โอเคนะหวังว่าคงจะเข้าใจเนาะป้านารับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ป้านาบอกชัดเจนที่สุดเลยเห็นไหมคะบอกกันเลยชัดๆเลยว่ารับไม่รับรับราคาเท่าไหร่นะคะท่านตัดสินใจได้เลยว่าท่านต้องการจะขายหรือไม่ขายค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ